การแยกตัวประกอบหมายถึงการเขียนแนวรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนับนั้นๆนะคะ มาสู่เรื่องการแยกตัวประกอบนะคะนักเรียน ทีนี้คำสำคัญนะคะที่คุณครูอยากเน้นย้ำนักเรียนมีอยู่สองคำนะคะ คือคำว่าในรูปการคูณนะคะคำว่าการคูณ และอีกคำหนึ่งคือคำว่าตัวประกอบเฉพาะนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นภาพชัดเจนนะคะ ว่าการแยกตัวประกอบเป็นเช่นไรนะคะ เอายกตัวอย่างเช่น ยี่สิบ ถ้าเราแยกให้อยู่ในรูปการคูณเหมือนที่มาจากนิยามข้างบนความหมายใช่ไหมคะ ยี่สิบ เรานึกถึงอะไรบ้างลูก สี่ คูณ ห้า สี่ ห้า ยี่สิบ ใช่ไหมคะ มีอะไรอีกเอ่ย ยี่สิบ มี สอง คูณ สิบ ก็ได้ใช่ไหมคะ ถามว่าแล้วคุณครูคะ จะบอกว่าบรรทัดที่หนึ่งหรือบรรทัดที่สองเป็นการแยกตัวประกอบนะคะ เราจะมาเช็คตามความหมายที่เขาให้เรามา ตอนนี้ทั้งสองอันอยู่ในรูปการคูณแล้ว คือเงื่อนไขแรกที่คุณครูติ๊กไว้นะคะ แต่อีกเงื่อนไขหนึ่งคือเงื่อนไขของตัวประกอบเฉพาะนะคะ ตรงนี้เราจะมาดูมาเช็คว่าเป็นตัวประกอบเฉพาะหรือไม่นะคะ สังเกตสี่ตรงนี้ สี่ยังเป็นใช่ไหมคะลูก ยังไม่เป็นเลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่นะคะ แต่ห้าเป็นแล้ว ห้านี่ถูกต้อง แต่มันจะต้องเป็นทั้งสองจำนวนนะคะ สองข้างล่างนะคะ สองตรงนี้ก็ไม่ใช่ อ้อขออภัยค่ะ สองนี่ใช่แล้ว แต่สิบ สิบยังไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าในสองบรรทัดที่คุณครูให้มาข้างบนนะคะ แยกในรูปการคูณจริง แต่ยังไม่เป็นรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะนะคะ วิธีการ ยี่สิบ เท่ากับ ให้นักเรียนเช็คต่อ อาจจะเช็คจากบรรทัดที่หนึ่งก็ได้หรือบรรทัดที่สองก็ได้นะคะว่าจะมาเขียนต่อได้อย่างไร หากครูเอามาจากบรรทัดที่หนึ่ง สี่ของคุณครูตรงนี้นะคะ คุณครูยังไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะ แต่สี่สามารถเขียนในรูปสองคูณสองได้ใช่ไหมคะ สอง สองเป็นสี่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขียนได้แล้วสองก็เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วด้วย เราก็จะเขียนได้ว่าสองคูณสอง ห้าตัวนี้ใช่ไหมคะนักเรียน เป็นจำนวนเฉพาะ เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วก็เขียนได้ห้าเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นยี่สิบพอเขียนในรูปตัวประกอบเฉพาะแยกนะคะ แยกตัวประกอบเฉพาะจะได้ว่าสองคูณสองคูณห้า นี่คือที่มาและความหมายของคำว่าการแยกตัวประกอบนะคะ การแยกตัวประกอบนะคะ จะมีอยู่สองวิธีนะคะ วิธีแรกนะคะ การแยกตัวประกอบตัวนี้จะแยกด้วยวิธีการกระจายการคูณออกมานะคะ ในการทำวิธีนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะพาทำ เช่น ยี่สิบเจ็ด อ่า ตัวอย่างที่หนึ่ง ยี่สิบเจ็ด นักเรียนนึกถึงการแยกตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ด ในรูปการคูณคืออะไรคะ สาม เจ็ด เก้า สาม ใช่ไหมคะ สาม เก้า สาม คูณ เก้า ได้ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนมาเช็คตรงจำนวนที่เราแยกออกมานะคะ สาม คูณ เก้า สาม ตอนนี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหมคะ เป็นตัวประกอบเฉพาะ เพราะฉะนั้น สาม จะมาเขียนในบรรทัดนี้ได้เลยนะคะ แต่ เก้า เก้า ยังไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องแยกต่อนะคะ เก้า ก็คือ สาม คูณ สาม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการเขียนเสร็จแล้วเรียบร้อยคือ สาม เป็นตัวประกอบเฉพาะ ยี่สิบเจ็ด จะแยกตัวประกอบได้ว่า สาม คูณ สาม คูณ สาม นะคะ เราสามารถเขียนในรูปยกกำลังได้นะคะ สาม คูณกัน สาม ครั้งหมายถึง สาม ยกกำลัง สาม แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะข้อสอง สี่สิบสอง เรานึกถึงอะไร เอ่อ เอาคุณครูเอา หก คูณ เจ็ด นึกถึง หก คูณ เจ็ด หก คูณ เจ็ด เป็น สี่สิบสอง ใช่ไหมคะ หก กับ เจ็ด คุณครูเห็นแล้วว่า เจ็ด เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วนะคะ เหลือ หก หก ยังไม่เป็น หก เขียนแยกได้อีกว่า สอง คูณ สาม เป็น หก และ สอง คูณ สาม ทั้ง สอง และ สาม ก็เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้ว เขียน เจ็ด อีกตัวที่เรามีแล้ว แล้วก็เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบสอง จะแยกตัวประกอบได้ว่า สอง คูณ สาม คูณ เจ็ด นะคะ ในข้อนี้ข้อ สี่สิบสอง ไม่มีตัวซ้ำเราไม่เขียนในรูปยกกำลังนะคะ หกสิบหก ได้ หก คูณ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้ว หก เหมือนข้อสองเลย หก แยกได้ว่า สอง คูณ สาม คูณ สิบเอ็ด เป็นแล้วเขียนเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ เจ็ดสิบสอง ได้อะไรเอ่ย เจ็ดสิบสอง มีเยอะที่คูณกันได้ เจ็ดสิบสอง เราเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะคะ คุณครูอาคิดออกได้ แปด คูณ เก้า นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าคุณครูคะ ถ้าสมมติหนูนึกได้ สอง คูณ สามสิบหก ได้ไหมคะ ได้นะคะ เราก็จะทำการแยกตามปกตินะคะ เราก็จะมาแยก สามสิบหก ต่อ อย่างนี้เป็นต้นนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าคุณครูขาหนูคิดได้เหมือนไม่เหมือนคุณครูเลยที่เป็นแปดคูณเก้าเลย ไม่เกี่ยวนะคะนักเรียน ทีนี้คุณครูมาดูแล้ว แปด กับ เก้า ของคุณครูยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะตัวประกอบเฉพาะทั้งสองจำนวน เพราะฉะนั้นครูต้องแยกใช่ไหมคะ แปด คุณครูก็จะได้ สองคูณสองคูณสองแบบนี้ใช่ไหมคะ ถึงจะเป็นตัวประกอบเฉพาะทั้งหมดเลย สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปดใช่ไหมคะ คุณครูได้สองคูณสองคูณสองใช่ไหมคะ เก้า คุณครูได้สามคูณสาม สาม สามเป็นเก้าก็มาเขียนสามคูณสามแบบนี้นะคะ ในกรณีแบบข้อสี่เราจะเห็นว่าสามารถเขียนในรูปยกกำลังได้นะคะ สองคูณกันสามครั้งเขียนในรูปยกกำลังได้สองยกกำลังสาม คูณอยู่กับสามยกกำลังสองคือสามคูณกันอยู่สองครั้ง แบบนี้เป็นต้นนะคะ ข้อห้าและข้อหก แปดสิบ คุณครูขอ นึกได้อะไรดีแปดคูณสิบอืมโอเคแปดกับสิบ เห็นเลยว่ายังไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะแปดเมื่อสักครู่คุณครูแยกในข้อสี่แล้วนักเรียนเห็นเนาะได้สองคูณสองคูณสองค่ะคุณครูใช่ไหมคะสิบ สิบก็ยังไม่ได้เป็นจำนวนเฉพาะเลยตัวประกอบเฉพาะเลยสองคูณ ห้าเป็นสิบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เขียนต่อได้สองคูณ ห้าแบบนี้นะคะ สองยกกำลังอะไรเอ่ยมันซ้ำกันสี่ครั้งยกกำลังสี่ คูณอยู่กับห้า แบบนี้เป็นต้นนะคะ ข้อหกข้อสุดท้ายหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คุณครูได้ห้าคูณ ยี่สิบเก้า นะคะห้าคูณยี่สิบเก้าผลปรากฏว่า ยี่สิบเก้า ห้าเป็นจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหมคะ ยี่สิบเก้าก็เป็นจำนวนเฉพาะ แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือการแยกตัวประกอบวิธีนี้คือการกระจายการคูณออกมานะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในหกตัวอย่างที่คุณครูอธิบายมา จะทำให้นักเรียนเข้าใจแล้วว่าแยกตัวประกอบด้วยวิธีการกระจายการคูณเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะมาสู่วิธีที่สองของการแยกตัวประกอบนะคะ วิธีนี้เรียกว่าใช้การตั้งหารนะคะ วิธีทำสี่ข้อคุณครูจะทำยกตัวอย่างให้นักเรียนได้เห็นนะคะว่าทำอย่างไรนะคะ เราจะใช้วิธีตั้งหารสั้นนะคะ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดนะคะ หนึ่งศูนย์แปด เราจะหารสั้นโดยจำนวนที่เราจะนำมาหารนะคะ จะเป็นจำนวนเฉพาะเลยไว้เลยนะคะ เช่น นักเรียนเห็นว่า หนึ่งร้อยแปด เก้าหารหนึ่งร้อยแปด ลงตัวใช่ไหมคะ แต่เก้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราก็ไม่เอา อย่างเช่นแบบนี้เป็นต้นนะคะนักเรียน เราจะเลือกจำนวนที่เป็นจำนวนเฉพาะตัวประกอบเฉพาะเลยในการมานำมาหารนะคะ คุณครูเลือกสอง สองเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะ สอง ห้า เป็นสิบ สอง สี่ เป็นแปด แบบนี้นะคะ คุณครูหารต่อ ห้าสิบสี่ สามารถหารต่อได้เพราะยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ สอง คุณครูใช้สองนะคะ สอง สอง เป็นสี่ สอง เจ็ด สิบสี่ หารต่อนะคะ ยี่สิบเจ็ด ก็ยังไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะ เพราะฉะนั้นหารต่อนะคะ คุณครูเลือก สาม สาม เป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหมคะนักเรียน สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ เก้า ก็ยังไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะจะต้องหารต่อนะคะ สาม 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 เป็นเก้านะคะ สาม ตรงนี้หารต่อนะคะ สาม หนึ่ง เป็นสาม หารจนกระทั่งจำนวนตรงนี้เป็นเลขหนึ่งเหมือนข้อนี้นะคะ ถึงจะจบการหารของเรานะคะ เป็นเลขหนึ่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เวลานำไปเขียนในรูปการแยกตัวประกอบของหนึ่งร้อยแปด เราจะเลือกจำนวนตรงนี้มาคูณนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยแปด คุณครูเขียนตรงนี้นะคะ จะแยกตัวประกอบได้ว่า สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ สาม คูณ สาม คือจำนวนที่เป็นสีเขียวใช่ไหมคะ คุณครูนำมาเขียน เขียนในรูปเลขยกกำลังได้นะคะ สองมีสองตัวคูณ สาม ยกกำลังสาม แบบนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือการแยกตัวประกอบโดยใช้วิธีการตั้งหารในการช่วยนะคะ ข้อสองนะคะ ข้อสองใช้วิธีตั้งหารเช่นเดียวกันนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะคะ ขออภัยในความผิดพลาดทางเทคนิคนะคะ อันนี้ของคุณครูไม่ยอมกลับไปเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คุณครูยังมองเห็นว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก สามารถนำสองมาหารได้นะคะ สองเป็นตัวประกอบเฉพาะเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว หารได้ เก้าสิบแปด นะคะ ใช้สองอีกสักครั้งยังหารได้นะคะ ได้ สี่สิบเก้า ใช่ไหมคะ สี่สิบเก้า ยังไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะหารต่อนะคะ ได้ เจ็ด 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 สี่สิบเก้า ใช่ไหมคะ เจ็ด หาร สี่สิบเก้า ได้นี่นะคะ หารต่อนะคะ เจ็ด หนึ่ง เป็น เจ็ด จบแล้วนะคะ คุณครูบอกว่าให้นักเรียนหารจนกระทั่งตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง ซึ่งเข้าตามเงื่อนไขที่คุณครูกล่าวไว้แล้วนะคะ ในการนำมาเขียนตอบเราก็จะเอาตรงนี้มาเขียนนะคะ เพราะฉะนั้นการแยกตัวประกอบของ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ก็จะได้ว่า สอง คูณ สอง เจ็ด คูณ เจ็ด แบบนี้นะคะ สอง ยกกำลังสอง คูณ เจ็ด ยกกำลังสอง นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ้าวมาดูที่ข้อสามคุยยกตัวอย่างเยอะหน่อยนะคะ จะทำให้เราเข้าใจนะคะ หลายคนอาจจะเข้าใจมาตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อสองแล้ว ไม่เป็นไร เราจะต้องฝึกฝนตนเองเสมอ เราจะทำให้เราชำนาญนะคะ สี่ อ่าขออภัยค่ะ สามร้อยสี่สิบสาม นำจำนวนไหนดีนะที่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วมาหารลงตัวอ่าคุณครูเห็นแล้วว่า เจ็ด สามารถหารลงตัวได้นะคะ ได้ สี่สิบเก้า นะคะ สี่สิบเก้า ยังไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะเหมือนข้อสองเลย เอา เจ็ด หารต่อใช่ไหมคะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด หาร เจ็ด อีกครั้งหนึ่งได้ หนึ่ง ตรงนี้ได้ หนึ่ง ตามเงื่อนไขคุณครูแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในการนำมาเขียนตอบเอาตรงไหนคะนักเรียน อ่า ข้อนี้จะเปลี่ยนไปเป็นเอาตรงสีน้ำเงินนะคะ เจ็ด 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 โอ้โห ได้ เจ็ด หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น สามร้อยสี่สิบสาม จะได้ว่า เจ็ด คูณ เจ็ด คูณ เจ็ด หรือคุณครูขอเขียนตรงนี้นะคะ ไม่พอ เจ็ด ยกกำลังสาม แบบนี้ก็ได้นะคะ ง่ายแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนรู้สึกว่า โอ้ยง่ายจังเลยค่ะคุณครูโอเค ข้อสี่ ข้อสุดท้ายของเราช่วยกันนะคะ ห้าร้อยสิบ คุณครูใช้ ห้า ในการหารนะคะ ห้า เป็นตัว เป็นจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหมคะ ห้า หาร ห้าร้อยสิบ ได้ หนึ่งร้อย สองนะคะหารต่อเพราะหนึ่งร้อยสองไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เอาสองหารนะคะ หารสองได้ ห้าสิบเอ็ดใช่ไหมคะห้าสิบเอ็ดเรามาเช็คใช่จำนวนเฉพาะหรือยังปรากฏว่ายังไม่ใช่ ยังสามารถสามารถหารสาม สามสิบเจ็ดได้ห้าสิบเอ็ดนะคะทีนี้สิบเจ็ดเราเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง สิบเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราหารสิบเจ็ดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งได้สิบเจ็ด หนึ่งเป็นสิบเจ็ดเพื่อให้ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ สรุปตรงนี้ได้เลขหนึ่งแล้วตามที่คุณครูเคยบอกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลานำไปเขียน เราก็จะเอาตรงนี้นะคะ ไปเขียนคำตอบนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าห้าร้อยสิบแยกตัวประกอบได้ว่า คุณครูเขียนเสร็จตรงนี้นะคะขออนุญาตเขียนจากข้างบน ห้าคูณสองคูณสามคูณสิบเจ็ด บางคนหรือคุณครูหรือนักเรียนบางคนนะคะอาจจะถนัดหรือนิยมนะคะเขียนจากตัวน้อย อาจจะเขียนสองคูณสาม คูณห้าคูณสิบเจ็ดแบบนี้ไม่มีไม่ใช่การผิดนะคะนักเรียนเพราะว่าการคูณมีสมบัติการสลับที่นะคะเพราะฉะนั้นเขียนยังไงก็ได้นะคะ เอาเอาที่เราถนัดแต่เราต้องเข้าใจความหมายว่าการคูณมีการสลับที่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือการแยกตัวประกอบด้วยวิธีตั้งหารก็จะมีหลักการและวิธีการดังที่คุณครูยกตัวอย่างสี่ข้อนี้นะคะฝากนักเรียนไปทำแบบทดสอบเพิ่มเติมเสริมทักษะตนเองนะคะ